สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะนี่นะคะ เอฟ ซี จ๋า เรามาดูแตงนะคะ วันนี้ นี่นะคะโอ้โห ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เอฟ ซี บ้าดนี่นะคะ ใหญ่จริงๆโอ้โหนี่นะคะ เมื่อเช้านี้ นี่นะคะ นี่หนึ่งลูกนะคะ เอฟ ซี ปาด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 เมื่อเช้านี้ป้าแถวบ้านมัวแต่ขึ้นไปด้านบนนะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะก็เลยไม่ได้มาทำคลิป ผักกับย่านะคะตอนนี้ย่าก็อยู่ข้างบนก็เลยว่าเอาย่า ป้าแถวบ้านมาทำคลิปแตงสักคลิปนึงนะย่าบอกไปเลยนะคะ ก็เลยอ่ามาทำคลิปแตงนะคะอือหือ อืม อืม งามมากเลยนะคะพี่ อือหือ ดูสิคะพี่ อืม อืม อือหือ อืม นี่นะคะพี่ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะเราจะเก็บไปแค่สองลูกนะคะอืม อืม ลูกใหญ่มาก นี่นะคะพี่เขาจะออกแบบนี้นะ จะออกแบบสองลูกอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะแบบนี้นะคะพี่ จะออกแบบว่าทุกข้อทุกข้อเลยนะคะ ต้องไว้ดูตรงนี้นะคะพี่ ดูทุกข้อเลยนะคะพี่ อืมมันออกทุกข้อเลยแตงออกทุกข้อทุกข้อ มันช่างงามขนาดนี้นะคะพี่มองไปทางไหนก็มีแต่ลูกแต่ลูกไม่ว่ายอดเล็กยอดน้อยนะคะพี่ มันติดหมดเลยนะคะพี่น้องโอ้โห ฮะ โอ้ย ดีเนี่ยเราปลูกสายกันไปหน่อยเนาะถ้าเราปลูกไอ้ช่วงเวลาอากาศเย็นๆนะโอ้โหนะคะปี ถ้าเราปลูกช่วงอากาศเย็นๆนะเราก็จะได้ อ่า แตงกินนานกว่านี้นะคะสิ ตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วเนาะนี่นะคะพี่จ๋า โอ้ นี่นะคะ ซูมใกล้ๆให้ เอฟ ซี เห็นเลยนะคะ เอฟ ซี ปาดนี่นะคะเมื่อวานนี้ป้าที่บ้านก็ได้มามัดตรงนี้นะคะ นี่นะ นี่ งามไหมคะ เอฟ ซี โอ้นะคะ ป้าที่บ้านก็ไปดูสวนผักของป้าที่บ้านนี่นะคะกะหล่ำไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ ขึ้นมาเพี้ยก็กินใบเลยนะคะพี่จ๋า โอ้โห นี่นะ เริ่มเขียวแล้วนะคะ ทดสอบทดสอบเป็นแปลงแรกนะคะที่โคกหนองนา กะหล่ำม่วงนะคะ อือหือนะคะสิ นะคะ แล้วเราจะไปดูผักหวานกันนะคะสิ ผักหวาน งามมาก นะ ผักหวานรู้สึกว่าจะจะงาม งามจริงๆถ้าขึ้นได้ทุกต้นแบบนี้นะคะก็ คงจะงามนะคะผักหวาน นี่นะคะซีผักหวานบาดดูดิคะ ช่อใหญ่มากแล้วก็ปล่อยไว้เขาเป็นลำต้นใหญ่ๆเนาะ อืมนี่นะคะผักเน่าเราก็ออก ชะอมเราก็ออก งามเหมือนกันนะคะสิ โอ้นี่นะคะ เก็บเอาไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะตรงนี้ตรงนี้ได้น้ำเนาะ ได้น้ำนี่นะคะ รั้วกินได้ของเรานะคะนี่ ชะอมยอดยักษ์ แต่อันนี้ก็ ลงวังนะคะ สปริงเกอร์ นะคะ ฟักทองแตง อ่ายังไม่อิ่ม ว้า รดน้ำเสร็จน้ำนองเลยเดี๋ยวกบก็มาลองอบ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  เออ กลางคืนนะ ร้องมากอากาศดีมากเลย เนี่ยค่ะฟักทองวันนี้ก็จะได้ทานแล้ว ข้าวโพดก็งามมากของแม่ดา เดี๋ยวจะเอาสปริงเกอร์มาใส่ ไปนะคะมองมาด้านนี้สวยงามมากเลยนะคะ ที่สวนผัก หลังบ้านรั้วกินได้ของเรานะคะ งามแท้ๆผักบุ้งก็งามงามนะคะพี่ นี่นะคะ งามมาก มะเขือ นี่ป้าที่บ้านก็จะปลูกสะระแหน่นะคะพี่นี่ กำลังปลูกสะระแหน่สาธุขอให้งามนะคะสะระแหน่เขาบอกว่า ชอบคาวเนาะถ้าเราทำ ปลาหรือคาวน้ำปลาคาวอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราทิ้งลงไปในนี้นะเพราะว่า มันจะงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี อืม นี่นะคะ งามงาม มะละกอ อืม แล้วก็หลังบ้านของยูทูบเบอร์นะคะ อืม สวยงาม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ ฝาก ฝากดูคลิปให้กับสวที่อยู่นาด้วยนะคะพี่จ๋า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ